ฟีโน่คันนี้เกิดอาการสตาร์ทติดยากจูนไม่ติด ทั้งๆที่ซ่อมมาแล้วหมดไปทั้ง 4,500 แต่ก็ใช้งานไม่ได้เลย เกิดจากอะไรไปดูกันครับ พ่อแม่ดูที่ลูกสูบนะครับ ตัวเลขมันจะตั้งขึ้นเท่ากับว่าลูกสูบตัวนี้นะครับ ตัวเลขมันจะหันไปทางไอเสียนะครับ ส่วนที่ไม่มีตัวเลขมันจะไปทางไอดีนะครับ ดูดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาใช้เวอร์เนียร์วัดดูนะครับว่าฝั่งไหนไอดีฝั่งไหนไอเสียของลูกสูบยามาฮ่าฟีโน่ลูกนี้ครับ ผมจะวัดฝั่งที่มีตัวเลขนะครับ ดูครับว่ามันกี่มิลนะครับนี่ครับ เราจะวัดที่ฝั่งที่เป็นตัวเลขนะครับ เห็นที่เวอร์เนียร์ไหมครับ 32.4มิลลิเมตรนะครับ ฝั่งที่เป็นตัวเลข 0.75 นี่นะครับ ทีนี้เราไปดูฝั่งตรงข้ามกันครับว่าเราจะวัดได้กี่มิลนะครับ มาเริ่มวัดกันเลยครับ ผมจะวัดฝั่งที่นะไม่ใช่ตัวเลขนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับฝั่งที่ไม่ใช่ตัวเลขนะ มาดูว่ามันกี่มิลนะครับ เห็นไหมครับ 33.1 นะครับ เท่ากับว่าฝั่งที่ไม่มีตัวเลขนะครับ จะกว้างกว่าฝั่งที่มีตัวเลข เท่ากับว่าฝั่งที่มีตัวเลขนั้นจะเป็น ไอดี ส่วนไม่มีตัวเลขจะเป็นไอเสียครับ และนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เจ้ายามาฮ่าฟีโน่คันนี้นะครับสตาร์ทติดยากและจูนไม่ติดนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ